จวดจวดไปเลยแล้วกัน เอาหนึ่งสองสามสี่
สองรอบค่ะเงียบมากจ้ะแม่จ๋า
นี่วันอาทิตย์จริงนะเขาไปไหนกัน เข้าเมือง ไปงาน Jodd Fairs งานที่วัยรุ่นเขาไปกันอะ เรา เดี๋ยวเรา <laughs> ใช่เดี๋ยวเราจะไปมั่งเดี๋ยวไปเจอกันที่งาน
เซ็นทรัลพระรามเก้าเซ็นทรัลพระรามเก้า
พระรามเก้า ทางเดินไปออกข้างๆชาตามือ ทางไป Jodd Fairs ลมร้อน ละอุมาแล้วลมร้อน ไปเลยนำไปเลย งงเลยครับ บอกว่า Open Daily สิบเอ็ดโมงถึง Midnight งาน Jodd Fairs นะ แต่ตอนนี้คือ ไม่มีอะไรเปิดเลย
เออได้ตรงไหนอะ
เดี๋ยวต้องกลับมาใหม่แล้ว
ตอนนี้เราก็มาเดินที่เซ็นทรัลพระรามเก้ากันก่อน เพราะว่าข้างนอกมันร้อน แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปคาเฟ่ก่อน เพื่อรอเวลาที่จอส
ประมาณบ่ายสามแหละกลับมาใหม่
ใช่ใช่เพราะ อากาศมันร้อนมาก ตอนนี้ก็มาดูงานเกี่ยวกับของกินก่อนนะคะ อะไรนะ อะไรฟาร์มนะ
เดอะฟาร์มค่ะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันว่าเดอะฟาร์มมีอะไรบ้าง
อร่อยไม่หวานมาก
แล้วก็จะมีเป็นเอ่ออินทผลัมลูกเกดอย่างเงี้ยค่ะเลือกได้เลยครับอยากทานอะไรมีให้เลือกหลายอย่าง
ใบบัวบกแก้ช้ำใน
มีสิทธิ์คนละบาทสามขวดหนึ่งร้อยบาทมีสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่ง
เออน่ากินนะ วุ้น ดอก
น้ำดอก
นะคะ
มะพร้าว
มะพร้าว
สแกนสิทธิ์ใช้สิทธิ์โครงการอยู่โซนฝั่งด้านหน้าลานแชทเนาะก็อย่าพลาดทาน
น้ำดอกมะพร้าว อร่อยดีกลมกล่อมใช่แบบ
ขนมไก่ฟูกุฟูกุอ้ำสดนะคะมีหลายไส้ให้เลือกเลย
หวานปะแหลมแบบ หวานมันเป็นหวานของละมุนของธรรมชาติ
ค่ะไส้เผือกไส้ใบเตยนะคะไข่เค็มบลูเบอร์รี่ก็มี
ไม่ได้แบบเติมสีเติม สาร
คือหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีสิทธิ์โครงการ
สามสิบห้าบาทเท่านั้น
พาไป
สแกนสิทธิ์ค่ะใช้สิทธิ์จากโครงการคนละครึ่ง
คาเฟ่ก่อนรอ
ไป
ได้
Jodd Fairs เปิดนะ เอาน้ำอะไรดีจ๊ะ
เอาออเรนอเมริกาโน่ค่ะ เอสเปรสโซ่โทนิก
เนื่องจาก Jodd Fairs ยังไม่เปิด เขาบอกว่าเปิด สิบเอ็ดโมง เราไปถึงกี่โมงนะ บ่ายสองวะ บ่ายโมงกว่ายังไม่เปิด ไม่มีร้านก็เลย
อาจจะยังไม่ค่อยมาเดินแม่ค้าก็เลยแบบเหมือนต้องปรับเวลาให้เป็นตอนเย็น
อืม ใช่ น่าจะเดี๋ยว
ช่วงเย็นๆลองเข้าไปดูอีกทีหนึ่งอาจจะแบบว่า
ใช่เราก็เลยต้องหาหาร้านที่ใกล้ๆพระรามเก้า
ชิล
เป็นข้างพระรามเก้า มีไลบรารี นั่งพอไหม โอเค เดี๋ยวเราย้ายโต๊ะก่อน
ๆเดี๋ยวรอขนมก่อนนะครับ
แล้วจ้า
ขอบคุณมากเสี่ยวเออ
รสชาติ นี่คือ
ก็อร่อยเป็นรสกลิ่นแบบใบเตยเนาะกรอบๆนุ่มๆ
มีความกรอบ แล้วก็หอมใบเตยแล้วก็มีความนุ่ม
อันนี้เครื่องดื่มอะไรเอ่ย
เป็นเอสเปรสโซ่ เพิ่มเอสเปรสโซ่โซดาแล้วก็มีสมุนไพรแก้ท้องอืดสำหรับ วัยรุ่นตอนปลายชอบท้องอืด อืมสดชื่นดี
ทำหน้าแบบนางเอก นางแบบ ยักคิ้ว
ยักไม่ได้
ยิ้ม
อยากให้ยักคิ้วเพราะว่าอะไรว่าโบท็อกอ่ะเพิ่งฉีด
ยิ้มตาโต
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your
มารีวิวก็คือสนุกกัน
ในที่สุด เราก็มาถูกเวลาจนได้
เย่ตอนนี้เราอยู่กันที่
ห้าโมงเย็น ตลาด Jodd Fairs หลังเซ็นทรัลพระรามเก้า แดดร่มพอดี โอเคเราเข้าไปดูกันว่ามีร้านอะไรน่าสนใจ อาหารเปิดแล้ว เล้งยำกุ้งเต้น ก็มี
มีกุ้งถัง
เดี๋ยวไปตามหาร้านกัน
ที่เขารีวิวนะมีกุ้ง ข้าวข้าวเข่ง เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหาร้านกุ้งถังกัน นะครับแล้วก็อีกร้านหนึ่งที่ดังๆก็คือเป็น ข้าวข้าวปลาทูเข่งหรือเปล่าไม่แน่ใจที่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราไปตามดูกันว่ามันจะมีอะไรให้เราดูบ้างไป ก็จะเป็นร้านที่ย้ายมาจากตลาดรถไฟ
อืม
เดี๋ยวขอไปทำงาน
เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนเป็นพริตตี้ พอได้ไหม ถ้า เปลี่ยนท่าหน่อย เดี๋ยวโพสหน้ารถ เขาไม่ให้เปิดประตูรถนะ อันนี้คือ Impala Chevrolet โห เหมือนในหนังเลย พริตตี้ พร้อม ready set go ได้อะไรมาบ้าง
Unbox หน่อยครับ
unbox หน่อย unbox หน่อย เน่เน่
อันนี้สวย
ฝาแฝดได้อะไรฝาแฝด ได้เหรอ เว้นอารมณ์ดี วันนี้ไม่ต้องไปไหนแล้ว ยืนดิ้นอยู่อย่างเงี้ย อืม
เดี๋ยวมาถึงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินก่อนหิวมาก
ไป ร้านอาหารนะมันมีฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มี
มันมีแบบข้างในมันมีเนื้อ
不想说，不想说，
ไก่จ๊วบอ๋อไก่จ๊วบ
因为太好吃了，懂吗？太好吃了。
มึก อ๋อ เขาใส่มายองเนสมาให้
ก็ใส่อะไรก็ได้ให้เขา
บินหน่อยบิน ทำท่าไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เอ้า เอ้า มันจะถูกไม้เสียบ เอ้า เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวาร้อนไหม ร้อนจริงๆ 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 เจอแล้วในที่สุด Crazy Shrimp นี่ กินแล้วต้อง Crazy สั่งอะไร
ซีฟู้ด
มิก มิกมีอะไรบ้าง
mix mix ซีฟู้ดมีกุ้ง ปลาหมึก หอยฉลาบ
ปลาหมึก
หอย ไส้กรอกไข่ ข้าวโพด
แจกอาวุธ
นั่นฟังคนอื่น
วิธีการป้องกัน กุ้งเลอะ โอเค ที่ถูกต้อง ถูกต้องแบบนั้น ผูกคอหน่อยไหม
ไม่ได้
ปลาหมึก
ทำไมอย่างนั้นนะ ดีไหม เนี่ยเป็นครั้งแรกของน้องเมย์ first time ไอ้ส้มก็ first time
อ๋อเขาก็คือเอาซอสพริกมา
ชน อืมอย่าไปชนกับมัน ดูปากเลยอะ
มาต่อกันเลยกับหมึกย่างชื่อดังแห่งย่านรัชดาเจ๊ใหญ่หมึกย่างจ้าปลาหมึกเนื้อนุ่มน้ำจิ้มสุดแซ่บงำงำงำแซ่บหลาย
รสแซ่บขนาดนี้พ่อค้ารับไปเลยจ้าคิมิโนโตะโลกจะมาเลยจะมา
の虜になってしまえばきっと。
มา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 ต่อกันเลยกับร้านถัดไปเป็นร้านปลาหมึกสดๆแหวกว่ายกันอยู่ในตู้หมึกกล้วยตัวใหญ่ๆมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเรียกกันว่าหมึกช็อตเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง หมึกกล้วยตัวไหนที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในตู้จะถูกพวกเราจับมาชิมมาเลือกกันเลยว่าจะเป็นตัวไหนดี อย่าดิ้นนะนี่แน่จับได้แล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงใหญ่ไหม
ได้ตัวขาวอวบกำลังดีดิ้นอยู่นั่นแหละ แม่ค้าบอกให้จับจับเอาไว้เอาหัวมันกดเข้าไปในถ้วยน้ำจิ้มให้มันดูดน้ำจิ้มขึ้นมา โหดร้ายทารุณที่สุด แต่มันคือของอร่อยอะทำยังไงได้ โอ้โอ้นิ่งไปแล้ว นิ่งไปแล้ว นึกว่าจะสู้ชีวิตที่ไหนได้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ปล่อยพลังหมึกออกมาแล้ว นี่นี่นี่สู้ชีวิตสู้กัน ชีวิตของเจ้าหมึกน้อย ยังไงก็ไม่พ้นกับเงื้อมือของเจมินพญาฟันเหล็กผู้พิชิตหมึกหอมคนนี้นี่เองเจ้าหมึกน้อยที่สละชีวิตมาเป็นอาหารของเจมินจะไม่ให้เสียชาติเกิดเลยกินให้หมดเลยงำงำงำโอ้โหโค้งให้หนึ่งทีเป็นเกียรติแก่เจ้าหมึก เหมือนเดิมอร่อยจนต้องคิมิโนโตะกับแม่ค้าอีกแล้ว
の虜になってしまえばきっと。
มาล้างปากกันซะหน่อยกับน้ำใสๆสีเหลืองๆอะไรอะอึกอึกอ่าสดชื่นลื่นลมกระดกอีกเข้าไปเอาให้หมดขวดเลยดีกว่าเฮ้ยเริ่มดีอะกินไปเต้นไปแน่ใจนะว่าไม่มีแอลกอฮอล์เอ๊ะยังไงยังไงกันก็ฉันชอบดิ้นมันผิดหรือไงมาต่อกับโปรตีนที่ดีกันเลยกับแมลงทอดพวกเราก็เลือกหนอนรถด่วนและหนอนดักแด้ทอดเคี้ยวไปเลยเพลินๆมันๆกรอบๆ
ด้านข้างนะทุกคนนะปรบมือนะครับปรบมือนะปรบมือตามจังหวะ และเดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้ไปพร้อม ๆกัน ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เราต้องร้อง เพราะเรามีกันอยู่แค่นี้ สมมติผมแบบว่าร้องพร้อมกันแล้วเงียบอันนี้พังเลย อันนี้พังจริงๆนี่เราต้องเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน อย่าทำให้เด็กๆเขาผิดหวัง เขามาดูคอนเสิร์ตพี่สิงโตครั้งแรก อย่าให้เขาเก็บความทรงจำที่ไม่ดี
Let's do this.
กินข้าว
เดี๋ยวนั่งด้านซ้ายมือ
ตรวจเอ ที เค จ้า ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้า เออ สู้ๆห้าเก้าไปแล้วนะ โอเค
รีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินมาอย่างฟรี ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม กับรักที่ทรหดเกินไปโหดเกินไป กับหัวใจของคนคน โอ้โอ้โอ้ yeah ตอนเธอไม่มีใครไม่รู้ว่าฉันไปอยู่ตร ไหน ทำไมเราไม่เจอกันตอนฉันไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ตรงไหน ทำไมถึงไม่พอดีกัน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ yeah โอ้ yeah เขามัน safe zone แต่ผมมา sad zone บอกว่าเราคบกันทำไมผมอยู่ alone ใจผมอยู่กับคุณ ใจคุณอยู่กับใคร บอกจะเลิกกันมันเคาะกะลาให้หมาดีใจ อยู่กันสองคน คุณก็แสนดีพอเวลาที่เขามา ผมก็สัมภเวสีวกวนปะปนสับสนทุกทนไร้ตัวตนอย่างกับผมไม่ใช่คน เป็นคนสำคัญเวลาเขามีปัญหา คุณไม่ใช่ที่หนึ่งแต่คุณคือที่ปรึกษา ยามเขาดีกันคุณก็ไม่ต่างจากหมา พอแฟนเขาหลับเขาถึงจะโทรมาหาเหมือนเป็นขอทานขอเศษเวลา นั่นมันไม่ใช่ความรักมันคือความเวทนา คนที่มาทีหลังนั้นไม่ได้หนักกว่า คนที่มาทีหลังเขาเรียกว่าพังกว่า มาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่มันเป็นความ เป็นรองมันช้ำที่เดิมซ้ำๆโดนเหยียบโดนยับ ตอนเธอไม่มีใครไม่รู้ว่าฉันไปอยู่ตรงไหน ทำไมเราไม่เจอกัน ตอนฉันไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ตรงไหน ทำไมถึงไม่พอดีกันส่งเสียงดังๆกับอาจารย์ต้นมือพิณหน่อยครับ มากมากเถิดนาเพื่อเป็นค่าแรง ทะเลละมันถมไม่เต็มก็เหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง นี่ละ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  เอาให้พร้อมไปส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายแต่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไหวหวั่นแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอโอ้ ท่อนนี้สุดท้ายแล้ว เราจะต้องยกมือขึ้นมาสูงๆครับทุกคนครับผมโบกมือเหมือนเราดูคอนเสิร์ตใหญ่ซ้ายขวา ได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอรูปหลอกแผนเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจไอมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงอะไรดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโต๊ะลงตรงไว้เด่นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนละลังเถือกะมงอะเด้งโมเด้งโมอะเด่น ห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโต๊ะลงทงไว้เด่นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนละลังเถือกะมงอะเด้งโมเด้งโมอะเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงโต๊ะลงทงอะเด่นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนละลังเถือกะมงอะเด้งโมเด้งโมอะเด่นโดดีดง เท่งมงเท่งมง อะเด่นโดดีดง เท่งมงเท่งมง อะลงโต๊ะลงทง เท่งมงเท่งมง อะลงโต๊ะลงทงอะละไม่เห็นหน้ามนมันเด่นโด ดีดง เท่งมง อะเด่นโดดีดง เท่งมงเท่งมง อะลงโต๊ะลงทง เท่งมง อะลงโต๊ะลงทงอะละไม่เห็นหน้ามนมันเด่นโด ดีดง
โอเค วันนี้นะคะก็เท่านี้ก่อน หวังว่าทุกคนจะสนุกและที่มาเที่ยวด้วยกัน ที่ตลาดอะไรนะคะ
Jodd Fairs กับ Organic Weekend Market
จ๊อดแฟร์ ออร์แก นิก กับพี่สิงโต โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในทริปหน้า สวัสดีครับ